เดี๋ยวเดี๋ยวเอา นี่ ได้จริงไหมล่ะ โอ้ระบบตัดให้หมดเลย งงงงงเอาแค่นี้แหละ พอได้ไอเดีย อ้าวหนึ่งสองสาม ผู้ชมงงนี่สปอร์ตเลยเหรอวะ ก็ได้อยู่ แต่ไม่ทันใจวัยรุ่น โอเคตาม ผู้ชมงงสปอร์ตเลยเลยเนี่ย ก็สปอร์ตแล้ว โอเค ศูนย์ถึงร้อยครับ Outlander พี เอช อี วี โหมด normal โอเค สิบถึงร้อยยี่สิบครับ Outlander พี เอช อี วี โอ
สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ วันนี้เราอยู่บน Mitsubishi Outlander นะครับ ซึ่งเป็น พี เอช อี วี นะครับ หมอเป้ขับอยู่ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วย
ครับ
ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย เออ อ่า โอเคนะครับ
ครับ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ Mitsubishi ชอเอราวัณเช่นเคย
ขอโทษขอโทษด้วยหนูไม่ได้ใส่แมสอยู่คนเดียว
ครับผมไม่เป็นไรทุกคนใส่อยู่นะครับ
<laughs> เออครับ
ก็นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บรรยากาศนะครับ ก็ผ่อนคลายลงมานิดนึงนะครับ เราอยู่โซนนครปฐมแล้วก็เอื้อๆได้นะฮะ ก็พอได้ไม่ต้องกักตัวก็เลย <laughs> พาทุกท่านมานั่งบน Outlander นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันก็ขอบคุณเช่นเดิมนะครับ Mitsubishi ชอเอราวัณนครปฐมนะ
ขอสรุปการ test drive นะครับสั้นๆ แต่อิ่มอกอิ่มใจพอสมควรสำหรับ Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid Electric Vehicle นะครับ ที่ Mitsubishi ชอเอราวัณนครปฐมนะครับ ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อด้วย แล้วก็เซลล์สองคนหนุ่มเมื่อกี้ชื่ออะไรว่าถามแล้วก็ลืมแล้ว ชื่ออะไรสักของคนนี่แหละ เดี๋ยวมีในคลิปอยู่นะครับนะ เดี๋ยวยังไงฝากมาติดตามกลับมาใช้บริการกันได้นะครับ ผมพูดตรงๆเลยว่ารูปร่างหน้าตานะครับ มันหล่อแบบทื่อๆ ทึมๆ สไตล์มิตซูมันเหมือนกล่อง มันกึ่งกึ่งซูบารุก็ไม่เชิงกึ่งกึ่งคล้ายรถจีนบอกรถยุโรปก็ไม่ใช่เอาเป็นว่าเขาก็หล่อของเขานะแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยฉันไม่ชอบแบบนี้เรื่องนี้ปัจเจกนะครับเคยพูดหลายทีแล้วชอบก็คือชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ ผมมองว่ามันก็เหลี่ยมๆดูดูทึมๆถึกๆดีนะครับนะดูไม่จึงไม่กึ่งอวกาศกาโม่เหมือนมิตซูรุ่นหลังเท่าไหร่จะยังดูค่อนข้างเป็นเหลี่ยมๆหน่อยอยู่นะครับทีนี้ผมว่ามันก็หล่อแหละล้อแม็กสิบแปดนิ้วลายแม็กก็สวยดีนะครับหน้าหลังกลมกลืนดีดูน่าขับการตกแต่งภายในต้องเรียนตามตรงว่ามันราคามันไม่ถูกเนาะตัวนี้เป็นตัวท็อป จี ที Premium หนึ่งจุดเจ็ดสี่เก้า ล้านแต่ข้างในมันไม่หรูเลยมันสไตล์มิตซูนะทื่อๆทึมๆแต่ก็ดูว่าพยายามที่จะใส่ใจในรายละเอียดเพิ่มขึ้นมากแล้วนะท่านดูนี่ครับดูที่ตู้แว่นพิงไว้เนี่ยเห็นไหมพยายามจะบุพยายามจะแต่งจริงๆไอเนี่ยพลาสติกคุมอยู่เนี่ยเนี่ยมันก็พยายามให้ฉีกกว่าปาเจโร่ขึ้นมาเนื่องจากแพงขึ้นปาเจโร่สปอร์ตนะฮะก็คือเห็นไหมเนี่ยทำเป็นลายข้าวหลามตัด โพดำโพแดงอะไรไม่รู้นี่คือคือคือพยายามทำให้มันดูดูดูหรูหราสมราคาขึ้นมากขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเน้นหรูเท่าไหร่นะครับนะอุปกรณ์ภายในก็ผมว่าก็ครบครันสำหรับรถรุ่นใหม่ๆ ควรจะมีทั้งหมดพวงมาลัยแอบสหกรณ์ไปหน่อยนะครับ เหมือนไททันปาเจโร่สปอร์ตนะครับนั่งอะไรก็สบายดี เอาเป็นว่ารูปร่างหน้าตาทั้งข้างนอกข้างในเนี่ยมันไม่แนวหรูมันแนวสปอร์ตทีนี้จะหล่อในใจท่านไหมต้องคิดเอาถามผมผมก็โอเคอ่ะก็ขับได้ไม่อายใครก็ดูดีแหละนะครับ จอดก็ดูสวยงามนะครับ ทีนี้ถ้าจะบอกว่าในเรื่องของต่อไปเลยหัวใจสำคัญสมรรถนะเป็นยังไง คือคันนี้เครื่องเบนซิน สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ผสานกับมอเตอร์ สอง ตัว คือมีที่คู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับ สนธิกำลังกันตามระบบนี่โบชัวบอก สามร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์ไม่มีจังหวะ ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี บอก สิบ จังหวะเนาะไอ้นี่ไม่มีจังหวะก็ไปเรื่อยๆเหมือนรถ อี วี อะรถไฟฟ้านะครับ ขับจริงเนี่ยท่านอย่าไปคิดว่า สามร้อยห้า แรงม้านี่มันดึงกระโชกโฮกฮากลองโหมดสปอร์ตก็แล้วไม่ขนาดนั้นแต่ก็มีกำลังให้ทุกการเติมคันเร่งแนวเหมือนรถไฟฟ้ารถ อี วี นะครับนะผมไม่ได้ลอง top speed นะ เท่าที่การจราจรอำนวยไป หนึ่งร้อยหกสิบ ได้แบบไม่ช้านะครับนะเห็นมีสื่อบางท่านบอกกดสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่เรือนไมล์ถึง สองร้อย นะครับนะก็คิดว่าโหมด normal กับสปอร์ตต่างกันพอไม่ได้ต่างกันมากมาย เดี๋ยวท่านดูคลิปมีศูนย์ถึงร้อยมี แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ดูและดูเอาเองว่าเพียงพอไหมถามผมเนี่ยนี่มันไม่ใช่รถซิ่งแม้แรงม้ามันจะเหมือนโคตรซิ่งจริงๆมันไม่ซิ่งมันแบบไปเรื่อยๆคือมีมีให้เท่าที่มันควรจะมีในรถแบบนี้นะครับนะแต่เร่งแซงก็ไม่อายใครหรอกก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งเคยพูดหลายทีแล้วแรงไม่แรงมันขึ้นกับเคยขับแรงประมาณไหนมาถ้าเคยขับคันไม่แรงคันนี้ก็โคตรแรงถ้าเคยขับแรงจริงๆเนี่ยคันนี้ก็ไม่ได้แรงมากมายแต่ก็แรงอยู่อ้าวพูดแล้วงงไปงงมานะครับ <laughs> อ่าตรงนี้เนี่ยอยากอธิบายเพิ่มเติมคันนี้เนี่ยผมว่า ยังไงดีอะจุดเด่นของมันเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าพูดเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์อะไรไปแล้วเนี่ยต้องขอสดุดีว่าการส่งกำลังระบบชุดขับเคลื่อน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ราคาประมาณนี้เนี่ยในแบรนด์ในรุ่นประมาณนี้เนี่ยนะฮะที่เป็นเจ้าเดียวที่นะครับเป็น พี เอช อี วี ที่ขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วไม่ใช่สี่ล้อธรรมดาด้วย มันเป็นสี่ล้อที่ปรับโหมดได้ก็คือ normal ล็อกโหมดล็อกโหมดนี่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันปรับการส่งกำลังหน้าหลังเท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็มีโหมด snow สำหรับพวกถนนลื่น และโหมดสุดท้ายคือสปอร์ตนะครับนะ เมื่อกี้ได้ลองชัดเดี๋ยวท่านดูในคลิปท่านจะเห็นนะ ลองขึ้นเนินที่เป็นหินกรวด ขับ สี่ ปกติแบบ สี่ full time normal ขึ้นไม่ได้ ชะงักระบบตัดกำลังระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยตัดเพราะมันลื่นปรากฏว่าปรับการขับเคลื่อนไปที่ล็อกโหมดกระจายกระจายการส่งกำลังหน้าหลังเท่ากันเนี่ยขึ้นได้เนียนๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เฮ้ยพูดง่ายๆเหมือนมีล็อก transfer นะครับเหมือนพวกกระบะกับ พี พี วี โอ้ยใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาทั้งทั้งที่ยางเป็นยางซิ่ง ยางแบบเก๋งซิ่ง ยางไม่ใช่ยางลุยอะไรเลย แล้วก็หน้ากว้างแก้มเตี้ยเพราะยางขอบ สิบแปด สอง สอง ห้า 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 สิบแปด นะครับนะตรงนี้อยากสะดุดีนะครับ ในส่วนของเรื่องเบรกคันนี้ดีมาก ดิดสี่ล้อ แล้วก็กระจายแรงเบรกดี เบรกเอาอยู่แทบจะทุกสถานการณ์ถ้าไม่ได้โหดร้ายกับมันเกิน ลองเบรกระยะสักร้อยลงมาเสือยี่สิบ สามสิบ เบรกจากร้อยหกสิบลงมาสักร้อยยี่สิบ เอาอยู่ใช้ได้เลยจริงๆ อยากชมคันนี้เลยคือเรื่องของช่วงล่างเรื่อง handling เรื่องเบรกนะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆนี่ผมสาธยายไม่หมดเนาะเดี๋ยวท่านดูในคลิปเอาระบบความปลอดภัยต่างๆ มากมาย แต่คันนี้เนี่ยถ้าจะติก็คงยังไม่มีไอตัวเตือนออกนอกเลน นอกนั้นอะไรที่มันครบครันคันนี้ก็มีหมดแล้ว มีไอ้นี่ด้วยนะ เอ วาย ซี Active yaw yaw หรือยอยา Control yaw ที่แปลว่าเซถลาออกนอกลู่นอกทางอ่ะเหมือนกับคุมเสถียรภาพระหว่างการเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านไปดูโบชัวเอานะครับนะก็เลิศนะสะดุดีถุงลมเจ็ดใบนะคันนี้นะครับ ไม่มีอะไรจะว่าอีกแล้ว สุดท้ายก็คงว่าในเรื่องของความคุ้มค่าภาพรวมต่างๆนะครับ คันนี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่ามันมี สอง รุ่น รุ่น Baseline หรือ จี ที เนี่ย หนึ่งจุดหกสี่ ล้าน ส่วนคันที่ควบอย่างนี้คือ Top of the Line จี ที Premium หนึ่งจุดเจ็ดสี่เก้า ล้านนะครับ ราคาไม่ถูกหรอกครับ โคตรแพงเลย แต่ถามว่าคุ้มไหมเนี่ยมันต้องขึ้นกับโจทย์ในใจแล้วแหละว่าท่านตั้งโจทย์ไว้อย่างไร คือสิ่งที่ได้จากคันนี้ถ้าบอก หนึ่งจุดเจ็ดสี่เก้า ล้านเนี่ยกระจกก็ยังไม่ออโต้สี่บานนะครับ ข้างในก็ดูไม่หรูหรานะครับ เตือนออกนอกเลนก็ยังไม่มีที่วางแก้วน้ำน้อยไปหน่อยสไตล์มิตซูเนี่ยมันก็อาจจะไม่คุ้มในสายตาท่าน แต่ถ้าถามว่าคันนี้จะคุ้มยังไงเนี่ย ซื้อเทคโนโลยี คันนี้อยากสรรเสริญนิดนึง คือ พี เอช อี วี ของคันนี้จุดเด่นก็คือมันรวมเทคโนโลยี พี แอล อี วี ก็ได้ วิ่งโหมดไฟฟ้าล้วนๆ ใช้พลังจากแบตเตอรี่นี่ได้ ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับที่ความเร็วเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ ก็ต้องไปดูยิ่งกดมากระยะทางก็จะเหลือน้อย ทีนี้ในโหมดที่เป็นไฮบริดตัวนี้มันผสานกันระหว่างซีรีส์ไฮบริดกับ Parallel Hybrid Series Hybrid ก็เหมือน e-power คล้าย Nissan Kicks นั่นก็คือเอ่อเครื่องยนต์มีหน้าที่ผ่าน power generator แล้วก็เข้าสู่ระบบก็คือจ่ายพลังงานให้แบตเตอรี่ก็ไปหมุนมอเตอร์ เครื่องยนต์มีหน้าที่แค่เหมือนช่วยไปจ่ายผ่านแบตเตอรี่ อันนั้นคือซีรีส์แล้วตัวนี้มันยิงโหมด parallel parallel ก็คือเครื่องก็ช่วยปั่นล้อ แบตเตอรี่ก็จ่ายผ่านมอเตอร์ช่วยปั่นล้อคู่กันกรณีต้องการกำลังสูงสุด ท่านจะดูผ่านมอนิเตอร์ตรงนี้ได้เนี่ยเช่นถ้าโหมดอยู่ในโหมด พี แอล อี วี เนี่ยท่านจะเห็นว่าแบตเนี่ยมันก็จ่ายลงล้อคือหมุนล้อ แต่ถ้าในโหมดที่เป็นซีรีส์ก็คือเครื่องก็ปั่นมาตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ปั่นมาต่อ แต่ถ้า parallel ก็คือเครื่องก็ปั่นตรงก็มีเหมือนกันมันตรงนี้ท่านไปดูรายละเอียดนะครับ ผมแนะนำถ้าไม่เข้าใจจริงๆ เพราะผมก็ไม่ใช่โปรด้านนี้ ไม่ใช่แนวผมเลยแค่พยายามทำความเข้าใจ ท่าน search Google เขียนก็ได้ว่า Hybrid คืออะไร e-power คืออะไร มันจะมีแผนภูมิ ชี้ให้ดูชัดๆว่า ตัวที่เป็น พี แอล อี วี เนี่ยคืออย่างนี้ ตัวที่เป็น e-power หรือ Series Hybrid Hybrid อนุกรมเป็นอย่างนี้ ตัวที่เป็น conventional hybrid หรือตัวที่เป็นเหมือน parallel อ่ะเป็นแบบนี้ ท่านไปทำความเข้าใจตามนั้น คันนี้มันมีครบเลย พูดง่ายๆ คือท่านแทบไม่ต้องชาร์จไฟใส่มัน ถ้าคันนี้ใช้แบตจาก อี วี จนหมดเนี่ยเครื่องยนต์มันชาร์จให้เอง auto หรือถ้าท่านไม่อยากชาร์จ auto ท่านมากด safe charge ให้ก็ได้พอให้ดูจากหน้าจอว่ามันใกล้หมดนะครับ อันนี้ safe charge หรืออันนี้ พี แอล อี วี คือผมมองว่าคันนี้มันครบ ไม่ต้องเที่ยวจอดแล้วไปชาร์จอยู่อะไรนี่คันนี้แม้มันหมดจากแบต pure ๆ มันก็ชาร์จจากเครื่องให้ auto ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากมาย อยากจะสดุดีนะครับนะตรงนี้ท่านไปหาอะไรอีกที กับอย่างที่บอกเลยอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือ Super All Wheel Control Super All Wheel Control S A W C ตรงนี้เป็นอะไรที่ลองขับเมื่อกี้ผมเป็นพวกตีนหนัก ชอบซัดโค้ง ชอบมากคันนี้หนึบเป็นตุ๊กแกเลย ยากจะเสียอาการ ถ้ายกเว้นว่าท่านประมาทหวาดเสียวจริงๆ หรือเข้าด้วยความเร็วเกินกำหนดจริงๆ แต่ผมว่าระบบมันช่วยให้เกือบหมดนะที่เหลือก็อยู่ที่ท่านขับขี่ไม่ประมาทคันนี้โคตร safe เลย อยากสดุดีมากๆ เคยพูดหลายทีแล้วครับทำไมต้องขับสี่เหมือนคนไปปีนเขาเนะ่ะเคยเห็นใครปีนเขาโดยใช้เท้าสองข้างแล้วไม่ใช้มือช่วยไหม แบบว่าปีนไปแล้วมือทำยังไงอยู่เนี่ยกอดเอวหรืออย่างเงี้ยไม่มีฮะ ก็เอามือช่วยฉันใดก็ฉันนั้นขับสี่ตะกายสี่ล้อจับสี่ส่งลำจับสี่มันก็จับดีกว่าจับแค่คู่ใดคู่หนึ่ง ไม่ว่าคู่หน้าหรือคู่หลัง คันนี้เนี่ยสุดๆ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่สี normal มันยังมีสีล็อกสี snow สีสปอร์ตให้อีก เป็นอะไรที่ที่เฮ้ยมันเจ๋งนะนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะสื่อว่า ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคือมันแพงเกินแหละ คือมันถูกกว่านี้ได้ก็ดีคือการให้ลูกค้า แต่ผมเข้าใจว่าสงสัยเนี่ยเขาคงตั้งมาเพราะมั่นใจในรถมาก ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าขับดีจริง ๆ แต่ส่วนที่เป็นจุดบอดก็อาจจะ option บางอย่าง เช่นเตือนนอกเลนคุณมีได้แล้ว กับพวกประโยชน์ใช้สอยอะไรข้างในมันกระจุกกระจิกมันสู้พวกเจ้าตลาดที่มันเล่นของเล่นพวกนี้เพื่อประโยชน์ใช้สอยเก่งกว่า อะไรอย่างนี้และที่สำคัญก็คือความฮารูฮารามันหายไปนิดนึง หนึ่งจุดเจ็ดสี่เก้า ในความเห็นผมเนี่ยมันน่าจะ grand grand คือมันดูหรูกว่านี้ ถ้าได้อย่างก็จะ perfect กับอีกอย่างที่คนอาจจะบอกก็คือเอ้ยตกรุ่นแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับเขาก็อธิบายมาว่าในเมืองนอกตกรุ่นแล้ว แต่ที่เป็นรุ่นใหม่ของตัวนี้ในเมืองนอกยังเป็นแค่เครื่องเบนซิน ยังไม่มี พี เอช อี วี ซึ่งจะมีเมื่อไหร่ยังไม่รู้ก็คาดว่าจะมีแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ อันนั้นก็เป็นการตอบของเขาพูดง่ายๆ คุณไปตัดสินใจเองนะฮะว่าคุณจะชอบไม่ชอบจะซื้อไม่ซื้อ ถามผมนะ ถ้ามีเงินนะ แล้วต้องการ เอส ยู วี พื้นฐานเก๋งที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอย่างนี้ไฮบริดมันดียังไงมันก็ช่วยประหยัดไง เพราะมันมีมอเตอร์มาช่วยเครื่องยนต์ แถมคันนี้มอเตอร์เองเนี่ยมันโอ้โห มันอเนกประสงค์จังก็คือมันเป็น pure ก็ได้ มันทำงานบนพื้นฐานซีรีส์เป็นหลักก็ได้ หรือมันทำงานแบบ parallel ช่วยกันก็ได้ เพราะฉะนั้นครบจบในคันนี้เป็นอะไรที่ จุดเด่นเลยนะ เทคโนโลยีของ พี เอช อี วี คันนี้ครบ ใช้งานได้จริงใช้งานง่ายอเนกประสงค์โคตรๆอันที่ สอง คือช่วงล่างเทพ เทพในที่นี้คือ Super All Wheel Control มันเทพจริงๆ ต้องมาลองเองนะครับ จบแล้วครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็
ใครอยากกินหมูกระทะเสียบหลังรถเลย
เออ ผมก็ลืมขยี้อีกอย่างหนึ่ง คันนี้เนี่ยมีตัวจ่ายไฟ พันห้าร้อย วัตต์ ทั้งตรงที่ที่นั่งแถว สอง และแถว สาม แถว สาม นี่จะเป็นประโยชน์มากที่ท่านดูเนี่ย ถ้าท่านอยากใช้นี่เห็นไหม กดเนี่ยเนี่ยเปิดการทำงานก่อน เอ ซี เห็นไหม alternate current พันห้าร้อย วัตต์ แต่นี้ท่านจะเอาปลั๊กเสียบตรงเนี่ยหลังคอนโซลหรือตรงแถว สาม เชิญครับ ทีนี้ท่านจะเสียบไปทำอะไรก็เรื่องของท่านแล้ว อันนี้น่าจะต้องบอกว่าเจ้าเดียวตอนนี้มึงที่มีซึ่งเป็นอะไรที่มันตอบสนองชีวิต outdoor น่ะชีวิตพวกกางเต็นท์แต่ไม่ใช่กลุ่มอะไรที่ลากกันไปอะไรนะนะเออจะไปทำอะไรก็ไปทำแค่นี้ก็มันจะสื่อว่าเอ้ยมันคุ้มนี่ท่านมาดูเนี่ยแบตใกล้หมดแล้วนี่เห็นไหมสีฟ้าถ้าเต็มแท่งนี่คือแบตเต็มใช่ไหมอันเนี้ยมันจะเหลือแค่นี้สมมุติถ้าเป็นเหลือแค่นี้แล้วผมกดเนี่ยนี่ท่านมาดูนี่ อย่างนี้ก็คือกดนี่ก็คือผมสั่งให้ชาร์จแล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยกลายเป็นต้นถ้าไม่กดก็คือมันก็จะรอจนหมด นี่เห็นไหมชาร์จละเครื่องยนต์ทำงาน
อืม เครื่องยนต์ทำงาน
นี่เห็นไหม
รอบตีปะเนี่ยอ่าเนี่ย
ดูดิ เออ สมมุตินะ สมมติว่าไม่กดหายไป เอาใหม่ เนี่ยชาร์จ เฮ้ยมันเจ๋งไหมอะ
น่าจะได้ไอเดีย
นะพอได้ไอเดียต้องให้สรุปนอกรถอีกไหม <laughs> ก็น่าจะได้แล้วโทษทีโทษทีขี้ร้อนก็เลยสรุปในนี้ ผมสรุปอีกครั้งนะครับ พูดแล้วมันเหมือนซ้ำซาก แค่อยากจะบอกว่าคันนี้เนี่ยเอ่อ ผมว่ามันเจ๋ง ตัวที่ผมชอบสุดๆเลยคือ คือคันนี้รูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้โดดเด่นหรอกมันแล้วแต่คนชอบนะครับนะจุดที่เป็นจุดขายคันนี้จริงๆ คือเทคโนโลยี พี เอช อี วี ของเขาเนี่ยผมว่ามันครบครบในแง่ที่ว่า พี แอล อี วี ก็ได้นะครับ เป็นไฮบริดแบบอนุกรมหรือซีรีส์นั่นก็คือเหมือน e-power ก็ได้ นั่นก็คือเครื่องยนต์ทำหน้าที่แค่เหมือนจ่ายกระแสไฟเข้าแบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่นั่นแหละก็ผ่านอินเวอร์เตอร์ไปลงมอเตอร์ขับเคลื่อนรถไป หรือถ้าต้องการกำลังฉุดสุดๆเร่งแทงกระทันหันแบบอัดเต็มน่ะ ตัวที่ช่วยให้รถขับขึ้นไปก็มีทั้งแบตไปสั่งมอเตอร์กับเครื่องสั่งมอเตอร์เอ้ยพูดผิดกับเครื่องหมุนล้อพูดง่ายๆคือล้อถูกหมุนด้วยพลังจากทั้งเครื่องยนต์กับระบบไฟจากแบตเตอรี่นั่นก็คือ Parallel Hybrid กำลังจะสื่อว่าคันนี้มันก็มีครบหมดเลยทั้ง พี แอล อี วี ทั้ง Series Hybrid แล้วก็ Parallel Hybrid จบอยู่ในคันนี้นะครับนะถ้าลองไปศึกษาวิธีการใช้ระบบเกียร์เข้าเกียร์ของรถที่มันเป็นรถแนวนี้ครับรถ อี วี รถ Electric Vehicle หรือรถ Plug-in Hybrid อะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยสันทัดรู้แต่ว่าคันเกียร์บางคนก็บอกเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมว่ามันน่ารักแบบกาโม่ดีนะเนี่ยท่านก็ดูตามแผนผังนี้นะครับท่านจะโยกเป็นอะไรยังไงก็ว่าตรงนี้ อาร์ เอ็น ดี ส่วน B คือเบรกเบรกในที่นี้ก็คือมันเหมือนกับเวลา เราต้องการเหมือนตั้งค่าเวลาเราถอนคันเร่งแล้วจะให้มันหน่วงเท่าไหร่แล้วชาร์จไฟกลับคืนเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ช่วยเวลาเหมือนคล้ายๆเป็น engine brake engine brake engine brake เวลาถอนคันเร่งท่านไปศึกษาเอา อันนี้ก็เปิดกดชาร์จกรณีอยากสั่งการเองอ่ะไม่ให้ระบบมันชาร์จให้ auto เวลาแบตมันจะหมดนะครับส่วนนี้ก็โหมด พี แอล อี วี ก็ว่ากันไปนะครับนะส่วนอันนี้ก็โอ้โหเห็นไหมฮะนี่แหละฮะหัวใจหลัก พี เอช อี วี บ้านเราเนี่ยมีหลายรุ่นแล้ว แต่จะมีกี่คันที่เป็น พี เอช อี วี ที่ขับ สี่ คือระบบขับเคลื่อนขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้เนี่ยมี สี่ มีโหมดให้เลือกนะฮะ มี สี่ normal สี่ lock สี่ snow แล้วก็ สี่ sport นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน และนี่ก็เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีเบรก auto hold ก็คือเวลารถติดๆนะฮะ ท่านคาเกียร์ D ไว้ถอนเท้าจากคันเร่งก็ล็อกให้ ถ้าท่านกดการใช้งาน พอท่านถอนเท้าจากเบรกหรือท่านกดคันเร่งมันก็ off ให้นะครับ เนาะ พอได้ไอเดียเนาะ เฮ้ยมันมันอยากสื่อว่ามองข้างนอกเหมือนคันไม่ได้ใหญ่มาก แต่นั่งข้างในโล่งสบายมากๆเลย คือรู้สึกโปร่ง ออกจะบอกว่าดูโล่งกว่าปาเจโร่อีกนะครับนะความรู้สึกบอกอย่างนั้น
ใช่กว้าง
เดี๋ยวลองไปนั่งหลังครับว่าเป็นยังไงวีอีกแล้วเบาะรองนั่งเนี่ยนั่งแล้วไม่จม คือมันไม่เหมือนนั่งลงไปในหลุมนั่งแล้วนั่งสบายมองเห็นชัดเจนนะครับ ช่องแอร์เนี่ยไม่ใหญ่แต่ว่าลมแรงดีนะ ใช้ได้ เย็นเลยแหละ และนี่ก็มี ยู เอส บี charge ให้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ด้วย ตัวจ่ายไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แจ๋ว อันนี้ก็เหมือนแถว สาม อันนี้แถวหน้ามี หนึ่ง อัน อันแถวหลังก็มี หนึ่ง อัน ก็เฮ้ย ใช้ได้ ที่สำคัญคือนั่งสบายมาก ถ้าเล่นให้ท่านดูเด็กคือแบบ คือกำลังจะบอกว่าไอ้ที่ชาร์จสำหรับคันนี้อาจจะแทบไม่มีความหมาย ไม่ต้องเที่ยวจอดชาร์จไฟชาร์จไฟชาร์จไฟอยู่ อันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองคือคือนี่นี่พ่อมันอยู่ตรงนี้เนี่ย พ่อมันอยู่ตรงนี้ท่านมาดูนี่เลื่อนมาดูนี่ ให้เห็นนะ อันนี้ชาร์จอยู่ก็แล้วไปนะ ท่านดูเนี่ยไอตัวปรับขับสี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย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  อันนี้ normal เนาะเห็นไหมครับ เห็น normal ไหม
อ่าเห็น
อ่ามี snow สำหรับโหมดถนนลื่นเนาะเช่นฝนตกหรือกรวดหินเลยพวกนี้ มีล็อกล็อกนี่เอาไว้แบบสุดๆ ล็อกถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือมันล็อก หมายความว่ากึ่งกึ่งล็อก transfer นะก็คือ ส่งกำลังไปหน้ากับหลังเท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าโหมดที่ต้องการเอาชนะอุปสรรคหนักๆหน่อยนี่เหมือนลุยนะก็โหมดล็อก แล้วก็สุดท้ายคือสปอร์ตแต่อันนี้อาจจะลงสปอร์ตไม่ได้เพราะว่ามันติดไอ้คำว่าชาร์จอยู่ โอเค เนาะพอได้ไอเดีย ครับ เป็นอะไรที่ชอบมาก เออลืมดูตรงนี้ว่ามีอะไรไหม อ่ากล่องนี้ไม่มีอะไรเนาะโอเค โอเคอะ ถ้าลองไปฟังเสียงเครื่องดิว่าเสียงมันดังไหมอันนี้เครื่องทำงานอยู่ว่าชาร์จ
เงียบ
เงียบ แจ๋วเนาะ ไม่มีอะไรจะพูดละ สุดยอด
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ค่ะ